อ่ะอ่ะหนูบอกนิดนึงว่าเรื่องนี้หนูเหนื่อยแค่ไหนลูก
เรามาฟาดฟัน
อืม
เหนื่อยที่อะไรก่อน
แสดงว่าเหนื่อยแล้วเลยต้องเหนื่อยกับคนที่อยู่ด้วยกันอีก
เออ
เหมือนระบาย
เหนื่อยแต่แต่เรื่องนี้เหนื่อยแต่สนุกมากเลยครับคือมันได้ทำอะไรที่แบบ
อืม
ไม่ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเร็วๆเนี้ยแต่เรื่องนี้คือเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ผมเลยทั้ง ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องอ่ะร้องร้องอาจจะแบบอ่ะร้องก็มีส่วนด้วยได้ลองร้องอะไรที่แบบ ปกติไม่ได้ร้องแบบนี้แต่เต้นเนี่ยตัวดีเลย คือท่าเต้นในเรื่องคือเลิศมากๆแล้วมีหลายเพลงด้วยแล้วก็ กองนี้ทำให้ผมแบบ เหมือน โตขึ้นเยอะเลย อืม
หนูเรียนรู้อะไรจากที่นี่กองนี้มั่ง
เรียนรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับเพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้เราต้องโตขึ้นเพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก
จริงๆคือพี่เขาพูดกับอย่างนี้กับหนูจริงเหรอ
ใช่โอ้ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอ่ะบอกว่าหนีไม่ได้นะไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม
จริงๆเรามีวันๆนะคะจะได้มาเจอกับพี่เขา ซีแรงๆค่ะ
จริงๆหวั่นไหมไม่หวั่นหรอกครับคือเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเขาว่าน่ารักอยู่แล้วคือจากที่เคยเจอครับเคยเจอถึงแม้ว่าจะไม่กี่ครั้งก็ตามแต่สัมผัสได้ว่าพี่ๆเขาแบบน่ารักจริงๆก็เลยไม่ได้กลัวอะไรแต่แค่ คิดว่าเราจะแบบ จะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมแล้วเราต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยที่แบบว่าโตมาด้วยกันจริงๆคือ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะตามเขาทันไหมครับตอนแรกก็กังวลแค่นี้ใช่
เออ อืม
ก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับคือคิดว่าผมอะพัฒนาขึ้นเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทันอยู่อาจจะเปิดโลกไปหน่อย <laughs> สำหรับผม
แต่แม่แม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูสู้เกินไปแล้วลูกอะไรเงี้ย
เกินไปแล้วล่ะ
เออตอนเล่นเกมเนี่ยหนูแบบเออสู้แม่หนูเยอะเหมือนกัน
<laughs> ยี่สิบสี่แล้วครับ
คืออะไร
เริ่มโตแล้ว
อ๋อโตแล้วคือโตแล้วหนูสู้สู้แม่หนูเลยเหรอ
ใช่ ก็เป็นคือไม่อยากสู้คนอื่นอ่ะสู้คนอื่นอาจจะดู
อ๋อสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่แล้ว
ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารักแต่สู้แม่ไม่ไม่ว่าหรอก
อ่า
อ๋อแปลว่าจริงๆคือพอหลังจากเล่นเรื่องเนี้ยนุนิวรู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเยอะเลยครับคือได้เรียนรู้อะไรในโลกใบนี้จากพี่ๆเขาเยอะมากพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ชอบมาเล่าให้ฟัง
เอ่อมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
เห็นภาพที่สุดกับการที่ว่าเออเราดูแบบ ได้จากพี่ๆเขามา
เออ
ไม่มีใครแกล้งนุนิวได้แล้ว
ก็ไม่น่าจะมีนะ อืม
แล้วเขาเล่าแล้วเราเชื่อร้อยเลยเหรอ
เชื่อเอาผมมาเชื่อคนง่ายแล้วก็ชอบโดนพี่ๆเขาหลอกอยู่ประจำด้วย
จริงเหรออยู่ในกองคือเขาหลอกหนูประจำเลยเหรอ
แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่น
ไม่รู้ก็เชื่อหมดเลย
แต่ก็เชื่อเชื่อไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เฉลยเองว่าเขาล้อเล่น
ถ้าเขาไม่เฉลยอะหนูก็ยังเชื่ออยู่
ก็เชื่อเชื่อแบบนั้น
มีเรื่องอะไรที่ ที่กว่าเขาจะมาเฉลยแล้วหนูว่าอ้าวจริงเหรออย่างเงี้ย
อืม เรื่องผู้ชายมั้งครับ
พี่เชื่อไปแล้ว เมาเมาใครใครเป็นคนแกล้งเรื่องนี้กับหนู
ทั้งคู่เลยเขาชอบเอาประสบการณ์
อ่า
มาเล่าต่อใช่เล่าให้ฟังเราแค่แบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้บางทีเขาก็ชอบบางทีก็อาจจะมีมาแบบว่าเนี่ยไปเจอคนนู้นคนนี้มาคุยนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไม่จริง
เออเออ เออแล้ว เออ
อืม
เขามีบอกไหมว่าเจอพี่ซีแล้วพี่ซีแบบ ไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยจีบเขา
อ๋อ
พี่ปองเขามีบอกปะ
จีบ ไม่ได้บอกว่าเฮียจีบเขาแต่ว่าบอกว่าเฮียนี่ก็ทรงดีนะ
เออ
เขาเขาบอกแบบ
อันนี้เขาหลอกเขาพูดจริง
เขาพูดจริง
เอา
เขาพูดจริง
อันนี้เราคือเราก็เชื่อเลยเขาพูดเรื่องนี้ก็คือเชื่อเลย
เชื่อเลยคือเอ่อพี่ปิงปองกับพี่นิวเป็น guest คอนเสิร์ตซีนุนิวด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อช่วงซ้อมคอนที่ซ้อมละครเราก็ได้เจอกันพี่ปิงปองก็บอกโอ้แต่ซีนี่ก็
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนหล่อนะอะไรอย่างนี้
อ้า
เราก็อืม ก็จริงก็หล่ออยู่ อืม
อ่ะอย่างที่อยากรู้ว่าในเรื่องนี้นุนิวได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำ
อะไรใหม่ๆหรอครับคือจะเป็นอืมคือเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นการดึงเอา ดึงเอา อะไรที่อยู่ข้างในตัวผมอะที่ปกติไม่ได้เอาออกมาคือเรื่องนี้มันดึงให้ส่วนนั้นนะมันออกมา คือ อย่าง การเต้นท่าที่ ทุกคนไม่เคยเห็นอันนี้ก็จะใหม่แล้วก็เป็นเรื่องการแสดงครับเพราะว่าเล่น comedy feel นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำวิ่งกรี๊ดหรือว่า จิกกัดวีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำแต่เรื่องเนี้ยเห็น
มีติดออกมาใช้ข้างนอก <laughs> อยากแม่อยากรู้ มีติดออกมาใช้ข้างนอกไหมครับ
วีนอาจจะไม่มีครับแต่ว่าวิ่งกรีดอาจจะมีบ้าง
เออ
มันเหตุการณ์อะไรที่อยู่ๆหนูก็วิ่งกรีดอะลูก
กรีด ก็เล่นๆครับอยู่เฉยๆก็อยากจะกรีดออกมาก็กรีดเลย
อ๋อ
ชอบกรีด
ปกติ
ปกติมันมันหรอปกติเหรอ อยู่ๆก็คือวิ่งกรีด
ก็กรีดออกมาเลย
อ๋อแล้วส่วนใหญ่จะจะอยู่กับใคร
เหมือน เหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่ม เริ่มมั่นขึ้น <laughs> มั่นใจเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใคร ใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ย
ใครเครียดที่สุดเหรอ
เออใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ยอยู่ในกองเนี่ย พี่พี่เลี้ยงพี่ออฟหรือพี่ซี
เออน่าจะเป็นพี่ออฟครับ คือ อ๋อ <laughs> คือ
ตบมือแล้วเรียก
เดี๋ยวมันนึงนะ
คือเฮียไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮียอยู่กับผมก็รู้หมดแล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องอ่ะมีซีนเต้น
เออเออ
มีซีนเต้นหลายซีนมากคือบางซีนผมก็อาจจะยังกักไว้อยู่ช่วงแรกๆอย่างเงี้ยแบบอุ้ยเขินอ่ะไม่เอาเขินมันสุดเกินไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยปุ๊บเราเริ่มพัฒนาเรา
อ่า
up skill up ความมั่นใจขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเต้นแล้วเรา ใส่สุดเลยครับจนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเนี่ยดูอยู่หน้าเซนพี่เลี้ยงทักไปบอกพี่ออฟพี่ออฟทำไงดีอย่านิวเต้นแรงมากเลยไม่เก็บเลย
มันชอบมันชอบมันชอบ
แสดงว่าเลี้ยงเลี้ยงก็ตกใจ
จริงพี่เลี้ยงก็ตกใจครับเพราะว่าผมแบบไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้ว
เออ
ซีนเต้นซีนสุดท้ายของเรื่องแล้วเอาไปให้สุดเลยแล้วกัน
แล้วพี่ออฟตอบกลับมาว่าอะไร
เราก็เต็มที่เลยลูก
อ๋อ
<laughs> จะทำอะไรทำเลย
เออแล้วแล้วถามพี่เลี้ยงไหม
คือ spoil สุด
spoil
มีถามพี่เลี้ยงไหมว่าทำไมถึงตกใจ
ก็เต้นแรง แรงมากไหม
ๆแรงมาก แรงมากไป
เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ไม่ทัน
มา
ไม่ทันแล้ว
แล้ว
ห้ามไม่ทันแล้ว
เอาไม่ทันแล้ว
ห้ามไม่ทันแล้วก็เป็น
แปลว่าในในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนิวในแบบอีกแบบ
แบบใหม่แบบสับ
อืม เมื่อกี้ตอนที่ดู trailer ครับมีบางมีบางแว็บออกมาที่แบบเต้นท่าแบบ เมื่อกี้ที่ออกมาปุ๊บแฟนคลับทุกคนแบบรอบๆกรี๊ดกันดังเลยคือ ผมก็เห็นท่าว่าโอ้เราเต้นไปขนาดนี้เลยเหรอใช่มันขนาดนั้นเลยครับ
คือตอนเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้นแรง
คือ คือตอนคือตอนที่เต้นเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเต้นแรงแล้วครับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมคือพี่เติ้ล บอกว่านุนิวไปได้อีก
อ๋อ
ไปได้อีกขอแซ่บกว่านี้
หนูหนูเอาเบอร์พี่พี่เติ้ลให้พี่ออฟเรียก เผื่อว่าพอหนังฉายแล้วพี่ออฟอาจจะมีการอยากอยากโทรคุยกับพี่เติ้ลเป็นการพิเศษ
ผมว่าน่าจะคุยกันไปแล้วแหละครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งซูชิอร่อยไหมคะลูก
<laughs> วนมาได้
อ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งไงพี่ต้องพักให้เบรก
<laughs> ไปเลยฉีกไปเลยซูชิอร่อยมากเลย
เออทำทำไมถึงแบบอยากไปกินปลาล่ะลูก
อ๋อก็วันนั้น วันนั้นเจอกันพอดีแล้วก็เหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันก็
หลายวันคือกี่วัน
เอออ๋อก็
เอาใหม่ให้พูดใหม่
เฮียมีไปต่างประเทศช่วงนึงไงแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราก็กลับมาเจอกันแล้วก็ไปจีนด้วยกันแล้วเฮียก็อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวแล้วก็บินกลับมาแล้วเงี้ยไม่ได้เจอก็เลยวันนั้นก็อยู่ด้วยกันพอดีแล้วก็หิวด้วยก็เลยชวนไปกินซูชิ
เออมันมีคำถามจากทางบ้านถามว่า คุณพึกไปทำไม
คุณ
คุณพึกไปจีนทำไม
อ๋อก็ไป <laughs> เรามีงานด้วยกันที่นู่น
อ๋อ
ใช
เออเพราะหลายค่นถามว่าเอ๊ะคือมีผู้จัดการต้องหนูต้องมีผู้จัดการแล้วต้องมีผู้จัดการส่วนตัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เรามีงานด้วยกั ใช่แล้วเฮียก็ต้องรีบกลับมาทำธุระที่นี่ต่อใช่ก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ เออ เดี๋ยวช่วงนี้คือทั้งสองคนบิน ต่างประเทศบ่อย
อ๋อบินก็มีบินหลังจากนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มบินฉ่ำอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเริ่มไปแฟนมีตข้ามฟ้าแล้ว
อ่าอ่า
ตื่นเต้นมากผมแบบ ผมอยากไปแฟนมีตข้ามฟ้ามากเพราะเราแล้วผมอยากไปกันหกคนเลย
เออ
เพราะว่า เราอยู่ปกติก็อยู่กับเฮียสองคนมาตลอดเลยอยากมีไปกับเพื่อนด้วยกันนะแบบหกคนอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกแล้วเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง
หลายประเทศไหมคะลูกที่เราจะไป
น่าจะมีหลายที่อยู่นะครับแล้วก็เหมือนที่ตอนนี้ confirm แล้วเป็นที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปที่เดียวในญี่ปุ่นด้วยอาจจะไปสักสองที่ในญี่ปุ่นด้วย อืม
เตรียมความพร้อมเป็นยังไง
ก็ปกติ fan meet เหมือนทุกครั้งที่ไปอ่ะ เตรียมแค่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมไปแค่โชว์แบบเล็กๆน้อยๆอาจจะร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วคือไปเจอแฟนๆไปได้แบบไป ทักทายทุกคนไปเออไปใกล้ชิดกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วแค่นั้นก็มีความสุขแล้วเพราะว่า fan meet แบบก็มีร้องเพลงมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปสนุกด้วยกันเฉย
คือครั้งนี้ก็ไปหกคน
ๆอยากไปหกคนให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้
ตอนนี้คร่าวๆกี่ประเทศ
ผมยังไม่แน่ใจเลยยังไม่รู้เลย
อ่าจริงๆหนูรู้แล้วแหละไม่กล้าบอก
ก็จะ ยังอ๋อยังยัง
นุนุนิวคือคนที่เคยผ่านห้องดำไหม
ห้องดำของพี่ออฟเหรอ
เออห้องดำของพี่ออฟหนูเคยไหม
ห้องดำ ไม่ค่อยอ่ะผมเป็นเด็กดี
อ่ะ โอ้
แล้วใครเข้าบ่อยสุดคะข่าวว่าเฮียก็คนหนึ่งเหมือนกัน
เออเฮียก็มี คือปกติใครเข้าบ้างผมก็ไม่ค่อยรู้อ่ะแต่เฮีย แต่ผมมันไม่ได้เข้านะ
เออเออ
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่
เออ
<laughs> ผมว่าต้องเป็นเด็กดีตั้งใจทำงานจะตายไม่ดื้อไม่ซนด้วย
เออ
ใช่
ไอ้ที่หนูแบบทุกวันนี้ที่พี่ออฟอ๋อเอาเลยลูกเอาเลยลูกก็คือ
อย่างเนาะ
เออ
มาเอาไม่ครับไม่ไม่เข้าห้องดำพี่เอา
เออ
สนับสนุนในทุกฝีก้าวของผมอยู่แล้ว
เออ
อยากทำอะไรทำเลยไม่ห้ามด้วยมีแต่จะสนับสนุน
เหมือน แบบเหมือนช่วงหลังๆนี่คือพอนุนิวอยากทำอะไรพี่ออฟก็คือ
ใช่
เออ
ก็เหมือนผมก็ทำงานมาสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยพี่เอาก็แบบไม่ห้ามแล้วครับอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็นเลย
เออ ตอนนี้ระหว่างพี่ออฟกับพี่ซีใครห้ามมากกว่ากันเวลาหนูจะทำอะไรที่มันแบบ
ทำอะไรก็ทำเลย เอ่อ แรกๆจะเป็นพี่ออฟแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเฮียมากกว่า
เออ
เพราะบางทีเพราะบางทีมันแซ่บเกิน
จะเป็นเฮีย อ๋อ
แต่ไม่แต่เฮียก็ไม่ได้ห้ามหรอกเฮียก็ชอบครับแต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะมีแบบ นิดไม่ดุหรอกอาจจะแบบอ๋อเยอะนะเนี่ย
อ่
อย่างนี้
เออสะกิดสะกิด
า อ่าเพราะตอนนี้กลายเป็นหนูดูแทนค่ะ หนูดูเฮียแทนเอูอ
ผมไม่ด นิดนึง
อ่ะก็รอดูฝากวันที่สิบหน่อยครับ
ครับก็ฝาก นี่ สิบธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ดีว่าราวีนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยสิบธันวานี้อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วรับรองว่าสนุก ขำกระจายโรงแน่นอน
กระจาย
ขำลั่นโรง
โอเคขอบคุณครับนุนิวขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ